มีทีวีเหมอนจริงมากเลยนะคะขึบ้านนั่เลยแถมยีงมีขอมให้กินแล้วก็มีตู้เซฟนี่ห้องนาดูหน้ำกมาดูห้องน้ำได้เยค่ะข้างนี้คืออะไรมเลยไม่ใช่ข้างไหน